สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม blue archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่า background ของซูมิเระเนี่ยโคตรดีนะครับผม การเหนื่อยหลังจากออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลยนะครับผม และก็เป็น background ที่สวยงามมากๆอีก background หนึ่งเลยนะครับผมที่ผมชอบนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผม เราก็จะมาเปิดกาชาตู้ตัวละครใหม่นะครับผม ซึ่งเป็นตู้ตัวละครที่ทุกๆคนต้องมีใน ID ทุกคนต้องเปิดใน ID ต้องหาให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับผม เพราะเธอเก่งมากๆ เก่งถึงเก่งที่สุดนะครับผมกับอาริสึนะฮะ คือน้องเนี่ยเป็นตัวละครเคลียร์ด่านที่เก่งมาก ยิงศัตรูทะลุศัตรูได้ด้วยคือยิงแรง ยิงทะลุเคลียร์หมู่ได้ ถ้าไปเล่น PVP นะ ulti โดนแถวหลังอ่ะคือหายหมดเลยนะครับผมคือโคตรแรง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมกับยูสึ ยูสึก็ดี เป็นตัวละครที่ไม่แพ้อาริสึเลยนะจริงๆ แต่ถ้าพูดถึงในการใช้เนี่ย ผมบอกเลยว่าอาริสึดีกว่าเห็นดีกว่าหลายเท่าเลย ซึ่ง rate ในการออกก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม 0.7% rate ไม่ยังนรกอะ rate นรกเหมือนเดิม rate มึงนะนรกจริงๆนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ผมมีเพชรดองมาแล้วนะครับผมหาเพชรมาแบบอิ่มๆนะครับผมกับการเปิดตู้อาริสึเนี่ยเพื่อให้ได้เธอมานะครับผม ด้วยจำนวนเพชรทั้งหมด 11,200 เพชรที่ผมเก็บมา โอ้โหบอกเลยว่าเอาไปยัดตู้นี้โดยเฉพาะ เพราะว่าน้องเก่งมากๆจริงๆนะครับผม อ่ะ งั้นเราก็มาภาวนานะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยน้องจะออกให้ผมนะ ผมขอแค่นี้พอเลยนะครับผมว่าขอเหอะจริงๆอยากได้ไอ้นี้ผมนี่แบบ เอาไปลง PVP ก็ยังลงแพ้ๆอยู่นะครับผมเพราะว่า ยังตัวละครยังไม่โหดพอนะครับผมถ้าได้อาริสึมาในทีม PVP เนี่ยน่าจะ work ขึ้นเยอะเลยนะฮะ อ่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันที่ multi แรกเลยดีกว่านะครับผมหวังว่า multi แรกเนี่ยออกเลยนะครับผม3ดาวออกมาให้เลย มา เพราะผมเกลือกับ blue archive มาเยอะแล้วนะครับผมเกลือจนแบบไม่ไหวแล้วอะ ยิ้ม ทำไมรอยยิ้มเธอมันสีฟ้าอีกแล้วเนี่ยไม่นะเกลือใช่ไหม โอ้โหชัดเจนนะครับผม multi แรกมาก็เกลือเป็นที่เรียบร้อย
自警団任務の延長ですね。怪我をされた方はいらっしゃいます。ご主人様と一緒に。
นี่แหละเสน่ห์เกมนี้นะครับผม rate drop นรก
ゲ ヘラ学園
แต่ตัวละครโคตรเก่ง
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ตามนั้นนะครับผม
ご主人様と一緒に。
โอเค
ご主人様と一緒に。
multi แรกก็ประเดิมไปด้วยความเกลือนะฮะ
説明や解説が必要。
2ดาวตัวอะไร
へへ、
โอเค
お祭り運営委員会の静子です。これからよろしくお願いします。
ชิซุโกะ
ますね、先生。え？
multi แรกเกลือแล้ว
ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
ชิซุโกะมาแล้วหยุดพูดก่อนชิซุโกะโอเคมา ขอละจริงๆอยากได้อาริสึอยากได้จริงๆขอร้องออกให้หน่อยนะ มา โอ้ โน เกลือ เกลือ
ミレニアム学園。
โอเค
本の中の物語の
ถ้า multi ต่อไปเกลืออีกผมจะใช้สูตรเดิมนะครับผมออกเกมเข้าใหม่ไม่ได้ใช้มานานและสูตรนี้
ミレニアム学園。説明や解説が必要。
แต่ผมหวังว่าสูตรออกเกมเข้าใหม่เนี่ยจะ work นะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。奥空あやねです。
ถ้าไม่ work อีกนี่คือผมไม่มีที่พึ่งในการเปิดกาชาแล้วเนี่ยแม่ง
小さいからって舐めないで。
ฟาร์มเพชรก็ลำบากเปิดกาชาก็เกลืออีกโอ้แม่งเอ้ย
自警団任務の延長ですね。じゃーん、ついに登場。さあ、
โอเค
これから楽しく遊ぼう、先生。
ถ้า multi ต่อไปเกลือเราจะออกเกมเข้าใหม่นะครับผม ดังนั้น multi นี้ ต้องออกเลยห้ามเกลือนะ มา โอเค คงท่าทางเราจะได้มีการรีเกมสักรอบหนึ่งนะครับผม ชัดเจนนะครับว่าเราต้องรีเกมสักรอบหนึ่งนะฮะ โอเค
小さいからって舐めないで。
เฮ้
本の中の物語の試練が怖い時、怪我をされた方はいらっしゃいます。自警団任務の延長ですね。本の中の物語の
แต่อยากเอาเพชรเก็บอยากเก็บเพชรไว้อีกนิดนึงไปเปิดตู้อีกตู้เลทตู้ข้างนะเอาจริงๆ
ごきげんよう。ごきげんよう。
กับยูสุเนี่ย
じゃーん、ついにじゃーん、ついに登場。さあ、これから楽しく遊ぼう、先生。
โอ้ อาริสึครับอย่าใช้เพชรเยอะเลยนะเพราะอยากเก็บเพชรไปเปิดยูสุบ้างนะครับผมเข้าใจไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอออกเกมเข้าใหม่สักรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการขัดเกลือแบบไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม เราก็กลับมาจากหลังการรีเกมเมื่อกี้นะครับผม ดังนั้น multi แรกเปิดมาต้องได้เลยนะ ไม่งั้นสูตรผมเนี่ยใช้ไม่ได้นะถ้าคือเปิด multi แรกแล้วแบบเกลือเนี่ยคือสูตรผมแม่ง ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมดังนั้นก็ออกแค่หน่อยนะใน multi แรก ขอร้องละ โอ้โห ถ้าทางผมต้องไปหาสูตรการเปิดกาชาใหม่แล้วแหละถ้าจะเกลือขนาดนี้นะ ชัดเจนนะครับผมสูตรแม่งเสียโอ้โห
ゲヘラ学園
มันจะมีวิธียังไงวะให้เปิดกาชาได้ไม่เกลือ
条件はクリアされました。怪我をされた方はいらっしゃいます。夢かと思った。これからすっごく面白い。
โอ้โมมิอิโอเค
自警団任務の延長ですね。別に協力するつもりは。怪我をされた方はいらっしゃいます。怪我をされた方はいらっしゃいます。最高のご奉仕をお約束し、
ผมต้องหาสูตรเปิดกาชาใหม่แล้วสิ
ご主人様へのご挨拶といたし。
ไม่งั้นผมก็คงต้องเกลือไปตลอดแน่ๆเลย ยังไงดีเนี่ย ยังไงดี มันจะมีสูตรไหนบ้างที่น่าจะใช้ มันน่าจะมีที่แบบมีอัตราในการได้รับเพิ่มสูงขึ้น ทำยังไงดีนะ อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันโยนเหรียญหัวก้อยแม่งเลย <laughs> โยนเหรียญหัวก้อยมันช่วยอะไรวะเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าสมมุติ ผมท้ายว่าออกหัวเนี่ย ก็ต้องออกให้ผมสูตรนี้แม่ง work เหรอไอ้เหี้ยสูตรเหี้ยเนี่ย เอาไงก็ได้วะอ่ะโยนเหรียญหัวก้อยอ่ะเอาท้ายหัวแล้วกันเอาออกก้อยเอาออกก้อยก็น่าจะเกลือแหละอ่ะเปิดไปดูซิว่าเกลือจริงไหม เอ้าเดี๋ยวกูโยนเหรียญโอ้ออกก้อยแล้วมึงได้อย่างวะ กูบอกว่าถ้ากูออกหัวคือกูได้แล้วมันออกก้อยแล้วมันได้คืออะไรอ่ะฮะ เอ้ามา
小さいからって
ดูซิว่าจะใช่อาริสึหรือเปล่านะครับผม
ご主人様と一緒に
อย่างวะ
楽しい。小さいからってなめないで。本の中の物語の美食研究会のあかりです。試練が怖い。
อ้าวมา อาริสึ
出るだろう。
จงออกมา
とくけど、私が
เอ้ยยังไม่ถึง
説明や解説が必要なら
เอาใหม่ อาริสึ
私に任せてください。
จงออกมา
この私に協力したいと。まあ、
อารุ
しないけど。
อีกแล้ว เหรอ
を雇うなら高くつくわよ。
ผมจำได้ว่าผมพูดกับเธอมาหลายรอบแล้วนะว่าตอนตู้ rate up เธอมาเนี่ยผมจะเปิดเอา5ดาวแล้วเธอไม่ออกและตู้ก่อนหน้านี้ที่เป็นตู้ของ ตู้ของน้องจิ้งจอกอ่ะเธอก็ออกให้ผมแล้วมาตู้อลิสึเธอก็ออกให้ผมอีกเลยงั้นนะฮารุฮัลโหล ออกอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ないから誤解しないでね、先生。
มึงจะเกลือเกินไปแล้ว
いるんだ。
เอามาใหม่รถเรียนโฮก้อยเอาทีนี้ทายก้อยถ้าทายก้อยอาริสึต้องออกนะเว้ย ออกแล้ววะออกก้อยออกก้อยโอเค มานี่แหละปกติต้องออกแล้วเข้าใจไหม แต่ทีนี้มึงเสือกไม่ออกไง โอ้ตาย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 
ごきげんよう。
โอ้ย
給食部の風花です。
จะปีใหม่แล้วนะโว้ยแล้วผมจะเกลือเลยนี่นะ
本の中の物語。
ผมจะเกลือก่อนปีใหม่เนี่ยนะ
お会いできて嬉しいです。
โอ้ให้ตายเถอะ ไม่เอาดิ
ゲヘナ学園給最高のご奉仕を少女を美しくするのは化粧ではなく熱情さ。
เหลืออีกแค่3 multi เท่านั้นนะ อาริสึเหลืออีกแค่3 multi เหลือกับการโยนเหรียญครั้งนี้อีก3ครั้งเนี่ย อ้าวทายหัวมา ออก หัวหรือก้อยวะ ออกหัวโอเค ดังนั้นอาริสึต้องออกใน multi นี้ ต้องออกใน multi คนนี้เท่านั้น yes มาเว้ยเอาอย่างนี้ดิ มาต้องใช่นะมึงอย่าอารู้นะถ้าอารู้มึงมาอีกตัวหนึ่งนี่กูร้องไห้ตายนะเอาจริงๆนะไม่ไหวนะเว้ย
ご主人様と一緒に正義実現委員美食研究会のあかり。
เข้าใจไหม
ミレニアム学園。
อาริสึจงออกมา
ウェイトトレーニング。ミレニアムの最先端。輝きを放つ領域なんです。
ไม่ อะไรเนี่ย แล้วรถมึงบีบแต่ทำไม เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ซื้อวิเล่ what ออกมาทำไม โอ้โห
小さいからって舐めないで。
โอ้
自警団任務の延長です。
โอ้ หน้ามืดเลย
小さいからって舐めないで。正規実
อย่างน้อยขอตัวใหม่ได้ไหม
川蓮
ไม่ใช่ตัวเก่าสิ
先生の指示を
โอ้น้ำตาจะไหล แม่งเศร้าจัดไม่ไหวแล้ว อะไรกันเนี่ย เอาโยนเหรียญหัวก้อยอีกทีหนึ่งมา ออกหัวเอาแต่ผมยังไม่ได้ทายนี่หว่าเอาใหม่เอาทีนี้ทายก้อยอะทายก้อยอาริสึออกนะ เอาออกก้อยด้วยโอเคมาปกตินี้อาริสึต้องออกเข้าใจไหม โอ้ แล้วมันเกลือ เรียบร้อยผมว่า12,000เพชรผมเนี่ยแม่งไม่ได้อะไรเลยอะ
ゲヘナ学園給食。
อะไรกันครับเนี่ย
自警団任務の延長ですね。ゲヘナ学園給食。試練が怖い時。じゃーん、ついにと。
ผมไม่รู้สึกแบบไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยนะแบบเกมแม่งแกล้งผมอีกแล้วอะ
説明や解説が必要。試練が怖い。ごきげんよう。
ไอความรู้สึก
あ、
ที่ว่าเกมมันแกล้งผมแม่งกลับมาอีกแล้วอะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ปิ้นคอนมันยังแบบให้อภัยผมได้นะปิ้นคอนมันแบบมันเหมือนแบบ
黒見セリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、
แกล้งนิดเดียวแล้วก็ให้คืนมาแต่เกมนี้เนี่ยแม่งไม่ได้ให้อะไรกูเลยเนี่ยและแม่งให้ตัวละครซ้ำกูมาเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ
真面目にやってよ。
อ้าวมอติสุดท้าย ยังไงดีมีสูตรอะไรดีที่มันใช้แล้ว work อ่ะ จะ ยังไงดี อ้าวเออใช่ใช่อ่ะสูตรกดหลอกกดตู้หลอกแบบจะแบบเหมือนจะเปิดยูสุอย่างเงี้ยอ่ะจะเปิดยูสุได้ แบบแล้วก็สับไปอันนี้สื่อแล้วแบบกดแม่งเลยเผื่อออกเผื่อมีลุ้นออกนะครับผม แม่งไม่มีสูตรเลยจะเปิดกาชาเนี่ยโอ้ มาเราต้องแบบเราต้องหลอกตู้นะฮะ มาหลอกอีกสักทีหนึ่ง เปิด โอ้โห ผมว่าไม่มีสูตรการเปิดกาชาที่แม่งตกแบบได้แน่ๆไอ้เหี้ย เรียบร้อยนะครับผม12,000เพชรของผมหายไปกับตาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ミレニアム学園。
โอ้โห เยี่ยมจริงๆ
怪我をされた方はいらっしゃいます。説明や解説が必要。小さいからって舐めないで。自警団任務の延長ですね。説明や解説が必要。本の中のもの。
อาริส ตัวละครเคลียร์ด่าน top tier
ミレニアム学園。
โอ้ย
条件はクリアされました。私たちは今日この瞬間、
ตาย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 
絆と定義し、証明することになるでしょう。
เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเปิดกาชา 12,000 เพชรเอ้ย 11,200 เม็ด กับตู้อาริสึ และมันได้ฮารุกับซึลูกิเอ้ย ซึมิเละมาเนี่ยเอามาทำไม ฮะ เอาฮารุกับซึมิเละมาทำไม ถามจริง ไม่เอาดิ แซดอะ แซดจริงนะครับท่านผู้ชม วันหลังนะเวลาผมจะเปิดกาชาเกมนี้นะผมจะไม่หวังอะไรละผมจะเปิดแม่งไปเลยจะออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออกก็ช่างแม่งแล้วถ้ามึงจะเกลือขนาดนี้นะ ตั้งแต่ตู้น้องจิ้งจอกเข้ามาผมก็ไม่ได้อะไรหลังจากนั้นอีกเลยอ่ะ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไว้กันต่อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ